เอาก็เอา เสียงนายหวนเครียดพยักหน้าให้ลูกสาวเดินตามไปลบเอามือปัดก้นกางเกงขณะพวกพ้องเจ้าสินธุลุกอย่างลำบากตาฝรั่งคนเดียวที่บ่น กูคนเดียวงอมหน่อย ให้หนังเหนียวเขาไว้ไอ้ชิบหายฝรั่งไก่ชนว่าแกเอาไปแกงยังแดกเข้าไปเกือบไม่ได้ยิ่งแก่ยิ่งเหนียวไอ้ลบดีมากไม่แตกนอกแตกแต่ในปาก มันแก่กันคนละอย่างปูมียาดีกินนี่ถ้าช้ำในหนักทนไม่ไหวก็ย่องกระแย่งไปหาข้าที่บ้านจะหายาให้กินรับรองเอ็งอยากจะวิ่งงัวกับเขาอีกแน่ เก่งนะปูตาฝรั่งชักจะคึกขึ้นมาอีก งามหน้าแล้วสิมึงอีหอมจันทร์พ่อเป็นฟืนเป็นไฟเขาใส่ลูกสาวหอมจันทร์ซึ่งเพิ่งล้างหน้าทำแผลถลอกตามเข่าข้อศอกและที่อื่นใหม่ๆทีแรกไม่อยากพูดอะไรแต่ในใจกำลังลังเลอยู่ว่าถ้าอะไรต่อมีอะไรมันถึงที่สุดจะทำตามความคิดเห็นอันเป็นอิสระของตนเองดีหรือไม่ ทำไมไอ้พวกนั้นมันรังแกหอมพ่อเรียกว่างามหน้าแล้ว ก็มึงแต่งตัวลอยเช้งไปตลาดอีชิบหายก็ธรรมดาธรรมดาลูกสาวพูดโดยไม่มองหน้าพ่อธรรมดามึงนุ่งกระโปรงอย่างนี้ที่นี่มึงก็รู้ดีกว่าใครหมดมันเป็นยังไงต่อให้เป็นผู้หญิงคนชั่วไอ้พวกนี้มันก็พยายามกลางวันแสกๆนายหวนสั่นหน้าเขามีความห่วงลูกสาวเท่ากับความดุเขาทำตัวเขาไม่ค่อยให้ใครรักเท่าไหร่นักเวลาเขามีความเดือดร้อนอะไรจึงมักไม่ค่อยได้รับความเห็นใจจากพวกชาวบ้านแม้หอมจันทร์เองก็เหมือนกันส่วนมากที่ชาวบ้านเฉยเมยต่อหอมจันทร์เพราะสาวเจ้าทำตัวเหมือนคนหยิ่ง ขี้เหนียวไม่ค่อยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้ใครเหมือนน่วมแต่เมื่อซื้อของใช้พวกร้านทำผมที่อำเภอพวกร้านขายของที่ตลาดมักพูดว่าหอมจันทร์ซื้อแต่ของดีราคาแพงซึ่งบางอย่างห้างที่ตลาดบางกระสังไม่กล้าซื้อมาจำหน่ายเพราะกลัวแห้งคาห้างเพราะไม่มีคนซื้อ การจับจ่ายเช่นนั้นหอมจันทร์ไม่มีความเสียดมเสียดายแต่ไม่เคยซื้อแม้แต่กล้วยแขกสักชิ้นหนึ่งให้ใครบางก็ว่าคนมีเงินอย่างหอมจันทร์ใช้เงินถูกต้องไม่ขี้เหนียวแต่ไม่เอื้อเฟื้อใครแต่เวลาพ่อรีดดอกเบี้ยคนอื่นรุนแรงพวกลูกหนี้จะได้ยินหอมจันทร์เตือนให้พ่อเลิกเป็นคนหน้าเลือดเสียทีพวกที่ไปกู้เงินนายหวนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าจะไปผัดดอกเบี้ยให้พยายามเจอหอมจันทร์แล้วผัดกับหอมจันทร์จะได้ผลดีกว่าผัดกับตัวเจ้าของเงินผู้เป็นพ่อเพราะมีหวังโดนเอ็ดตะโรหรือไม่ก็ไม่ยอมแต่ถ้าหอมจันทร์อยู่ที่นั่นด้วยอะไรที่หนักมักเบาเสมอ ก็เป็นอันว่าไม่แน่นักว่าเป็นคนดีหรือเป็นคนเลว พวกที่ตลาดมันคงสมน้ำหน้าเองพ่อว่าเพราะเป็นฉันเหรอหรือเพราะฉันเป็นลูกพ่อมันไม่ใช่เรื่องที่ชาวบ้านจะมาสมน้ำหน้าเราอย่างคนไอ้สินธุนั่น แล้วไอ้ลบเขาทำไมลบทำไมลบช่วยฉันไว้อีหอมพ่อชักเดือดดาลกลัวจะไม่พูดแล้วนะไอ้ชิบหายพูดเถอะค่ะพ่อพูดมาเลยหล่อนใจคอไม่ดีแต่แข็งใจเพราะท่าทางพ่อผิดปกติมาก มึงเอาผู้ชายไปโกงในห้องนอนมึงเสียงพ่อกองบ้านยังลืมตัวเสร็จกันเกลือเราเป็นหนอนเสียแล้วคนที่เราไว้ใจทรยศต่อเราเสียแล้วหล่อนพยายามนึกดูว่าเป็นใคร มีใครคนหนึ่งที่หล่อนน่าสงสัยและเชื่อแน่ว่าคนนั้นคือเด็กสาวซึ่งเพิ่งเป็นสาวเมื่อปีที่แล้วนี่เอง ในหวนรูปคำเด็กคนนี้แบบหมายอกไก่หรือปลุกเลือดสวาทให้ร้อนระอุตั้งแต่เริ่มสาวลำไรพอเป็นสาวร่างกายสามารถรับรองผู้ชายได้อย่างเต็มที่พอก็เด็ดหัวพุงหัวมันไปก่อนใครอื่นหมดทำไมหล่อนไม่คิดเสียแต่แรกในเมื่อรู้ว่าการมีผู้ชายเข้าร่วมรักนั้นรสชาติมันเป็นอย่างไรตัวเองรักลบเสียจนเงยหน้าไม่ขึ้นกลัวอีเด็กคนนั้นที่เพิ่งเคยชายรู้จักรสชาติอันซาบซึ้งที่มาจากนักรักบรรเลงเพลงสวาทผู้เชี่ยวชาญจนคล่ำวอดอย่างพ่อที่ไหนพ่อจะไม่เป็นเทพบุตรของมันต่อให้มันกลัวต่อให้มันรักต่อให้มันบูชาหอมจันทร์ยังไงก็ยังไม่ได้ครึ่งของสิ่งที่พ่อของหอมจันทร์มีและให้กับมันความลับแตกเพราะอีนั่นแน่ หอมจันทร์ผู้จริงจังกับความรักไม่เคยยอมเห็นว่าการลอบรักเป็นเรื่องสนุกเป็นเรื่องควรปกปิดการลอบเล่นรักเล่นเพลงสวัสดกันเรื่อยนั้นไม่เปิดเผยเมื่อเป็นเมียของลบเมื่อเขาเป็นผู้ผัวเขาต้องเป็นของหล่อนเท่ากับหล่อนเป็นของเขาจะเป็นกันเล่นๆอย่างน่วมกับเขาก็ไม่ได้เป็นยังไงเป็นกันหล่อนตัดสินใจดำเนินเรื่องของหล่อนลบรู้เข้าเขาจะดำเนินเรื่องของเขายังไงจะดูใจเรื่องเขาต้องไม่ยากกว่าหล่อนแน่ตอนนี้หอมจันทร์ยังไม่ทราบจะโดนเตะโดนตบสักกี่ทีจะทนได้หรือไม่ เรารักกัน หล่อนก้มหน้าพูดอย่างกลัวๆเราเองก็เสร็จมัน เราเข้าไปคุยกันในห้อง พ่ออยากจะหลับตามองเห็นทุกอย่างให้มันแจ๋วแหววถ้าเป็นเรื่องคนอื่นคงจำแจ๋วแน่แต่นี่เป็นเรื่องของลูกสาวก็ต้องเข้าใจเอาลวกๆว่าลูกสาวขี้ริ้วเมื่อไหร่ใครเห็นใครสูดปากใครอยากได้เป็นสะใภ้หรือไม่ก็อยากได้เป็นเมียเสียเลยแต่แทนที่จะทำให้มีหน้ามีตาโออากับเหลวให้ผู้ชายเข้ามากินไข่แดงเสร็จแล้วฟรีๆซ้ำยังเตรียมเอาไว้ถวายให้มันเสียด้วยมันเจ็บใจตรงนี้รอถวายมันฟรีๆ ใช่แล้วมันคงไม่ใช่หนแรกอย่างแน่นอนเพราะหนแรกมันต้องไม่จูงมือกันเข้าห้องง่ายๆมันต้องมีมาแล้วหลายหนลูกกูนี่เป่งปังเหมือนผู้หญิงเพิ่งมีผัวทั้งหลายด้วยเป็นน้ำเป็นนวลทั้งอวบทั้งอัดแน่นหูตาสดใสว่องไวปากเจรจาดีบอกแววฉลาดมันคงอบรมของมันกันดีแล้วคล่องลมบนเสียแล้วพ่อคิดได้แค่นี้ก็แค้นหนักพรวดพลาดลุกขึ้นลูกสาวหลบไปติดฝา มึงก็เสร็จมันพ่อร้องเรารักกันจ้ะพ่อมึงมันง่ายง่ายซะยิ่งกว่าปะโถปะเดี๋ยวพ่อด่ายับฉันไม่เคยเสียหายไม่เคยใจง่ายไม่เคยยุ่งกับใครอย่างผู้หญิงมากชู้เลยนอกจากเขาคนเดียวชะตามันต้องกันเขาก็รักฉัน อีน่วมทั้งคนเมียมันเขาบอกฉันว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอย่างผัวเมียน่วมก็ยอมรับว่าเป็นผัวเมียกันไม่ได้เพราะเขาแก่กว่ากันแต่เขาชอบกันเพราะลบไม่ได้ปอกลอกอะไรเขาต่างพึ่งพาอาศัยอย่างอื่นกันอย่างอื่นก็อย่างที่ลบมันมีฝีมือที่ทำให้เองดิ้นไปดิ้นมาอยู่บนเตียงนั่นแหละวะพ่อด่าแหลกโถพ่อ จากอีน่วมคนมั่งมีมาคว้าลูกสาวแม่ ลูกสาวใครไม่เอามาเอาลูกสาวกูทั้งนาทั้งไร่ทั้งที่ดินอื่นๆเงินสดหุ้นโรงสีโรงเรือลูกสาวคนเดียวของพ่อสบายมันสิไหนจะเรือนร่างไหนจะสมบัติเราไม่เคยมองเรื่องสมบัติเลยพ่อมึงเชื่อมันสิฉันเชื่อเขาหอมจันทร์ยืนยันด้วยความมั่นใจของตนออกมาอย่างเด็ดเดี่ยว เชื่อไม่เชื่อมึงก็ไม่ได้สเกเดียวกูจะยกให้วัดแม่งให้หมดตามใจพ่อร่อนหมดความเสียดายฉันทำอะไรได้ทุกอย่างแหละแต่ไม่ใช่แต่งตัวอย่างเดียวนะทำนาฉันก็ทำได้ฉันไม่เคยกลัวความเหนื่อยอยู่แล้วแปลว่ามึงจะไปอยู่กับมันจ้ะถ้าพ่อไม่กรุณาฉันกรุณายังไงฉันจะบอกให้เขาจัดการให้ปู่มาขอฉันกับพ่อมึงเห็นพ่อเป็นยังไงวะก็เห็นเป็นพ่อนี่แหละถ้าไม่ทำอย่างนั้นหอมจะทำยังไงล่ะจ๊ะพ่อเรื่องมันก็ต้องผู้ใหญ่พูดกันแล้วมึงนึกว่ากูจะยกมึงให้มันเลยแต่ฉันเป็นของเขาเสร็จแล้วนี่จ้ะพ่อถ้ามีคนมาขอเองหอมจันทร์ตะลึงนี่เป็นครั้งแรกที่พ่อเปิดเผยถึงเรื่องคู่ชายที่หล่อนต้องแต่งงานด้วย พ่อไม่เคยบอกฉันเลยก็ที่ข้าเขาไปอำเภอและจังหวัดคราวนี้ไงเล่า หอมจันทร์เกือบเอะอะยังคนเสียสติออกมาถ้าไม่รีบพยายามสะกดใจ เขาเป็นใครพ่อเอ็งจะมีหน้ามีตายิ่งกว่าใครทั้งหมดในบ้านเราเขามีปริญญาเขาเป็นผู้ช่วยสมุบัญชีสรรพากรที่อำเภอหนุ่มรูปหล่อเสียด้วยเป็นชั้นตรีเลยนะมึงแล้วพ่อตกลงกับเขาแล้วเหรอก็ยังไงข้าก็คิดว่าต้องมาบอกเองเสียก่อนไงลูกสาวตัดบทเหมือนฟ้าผ่างั้นบอกเขาไปเถอะพ่อให้เขาหาผู้หญิงอื่นฉันมีผัวเสร็จแล้วไม่ยอมมีผัวสองคนอย่างแน่นอนอีหอมจันทร์นี่มึงพูดกับกูกูพ่อมึงไงชิบหายพ่อจ๋าเราต้องพูดกันตรงๆจะให้ทำยังไงฉันรักผู้ชายคนหนึ่งเพราะรักถึงได้ยอมเป็นเมียเขาแต่กับผู้ชายอีกคนหนึ่งชื่อยังไม่รู้จักหน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้จักจะให้ยอมรับว่าเขาเป็นผัวได้ยังไงอีหอมอีหอมอีชิบหายมึงอย่าเห็นผิดเป็นชอบมึงเห็นไอ้คนไม่มีหัวมีก้อยไม่มีหลังจะอาศัยมีที่อยู่แค่ที่กระแบบมืออยู่ก็อยู่อย่างยาจกวันหนึ่งมันจะเหมือนพ่อมันแล้วมึงจะตกยากลำบากเรามีความเห็นใจกันหล่อนพูดเหมือนเทกระจาดแห่งความจริงใจออกมายิ่งวันนี้ยิ่งได้เห็นใจลบมากขึ้น เมื่อเรารักกันเราก็คิดเหมือนกันว่าเราจะทำอย่างไรให้เขามีความคิดดีกว่าฉันแต่ฉันลงว่ามันรักใครแล้วจะว่าใจง่ายก็ยอมเพราะใจมันรักไม่ต้องการให้เขาเป็นของคนอื่นแล้วเขาก็ยอมรับว่าจะเป็นของฉันรบไม่ใช่คนอันธพาลพ่อก็รู้ดีปู่เขาก็เคยแสดงความหวังดีต่อเราเคยเตือนเราเขาต่อสู้กับคนพวกนั้นเพราะพวกมันรู้ว่าเขารู้ความลับมันไม่ใช่เขาเป็นคนพาลอย่างที่พวกมันว่าอย่างที่พวกมันพร่ำบอกชาวบ้านเขาไม่ได้พาลอย่างนั้นพ่อก็รู้มันอยากฆ่าเขาเพราะเขารู้ความลับมันนั่นแหละเรื่องก็มีเท่านี้ถ้าชีวิตไม่มีเรื่องต่อสู้เราก็ทำมาหากินของเราเราเชื่อว่าเรามีความรักเป็นทุนเราต้องก้าวหน้าสิพ่อเองเมื่อหนุ่มๆพ่อก็กัดฟันสู้มานี่ เพราะกูเป็นคนจริงไม่เห็นแก่เหนื่อยยากเว้ย นั่นแหละลบก็เหมือนกันคนพวกบ้านกระสังมี 2-3 จำพวกพวกหนึ่งนอนเฉยๆใครเดือดร้อนช่างหัวมันอีกพวกหนึ่งเอาใจช่วยคนดีและเป็นคนดีอีกพวกเป็นคนร้ายไปเลยพ่อก็รู้พวกคนดีเอาใจช่วยลบอย่างไรและทำไมพวกคนร้ายถึงได้เกลียดลบถ้าเขาเป็นคนร้ายเขาต้องเป็นพวกที่คนดีไม่ชอบสิพ่อ แต่กูไม่ยอมให้มึงเป็นเมียไอ้คนไม่มีเงาหัว หล่อนตอบยังชวนให้ถูกเตะปากว่าก็ฉันเป็นเมียลบแล้วหลายหนแล้ว ความจริงหล่อนอยากบอกพ่อให้หมดแก่ใจที่จะเคี่ยวเข็นหล่อนให้รู้เสียว่าเป็นเมียเขานับครั้งไม่ถ้วนแล้วจะได้หายห่วงเสียทีแต่การมันไม่เป็นอย่างว่าในหวนเตะลูกขวับเขาให้สุดแรงถ้าถูกเหมาะเขาคงรู้ว่ามีหวังเข้าคุกแต่ลูกสาวก็หลบเสียทันหล่อนกระโจนพรวดลงจากเรือนตอนนี้ทั้งพ่อลูกจากบ้านนามมาอยู่บ้านย่านคนที่ริมคลองแล้วผู้คนในบ้านจึงพลุกพล่านมากหน้าหลายตาทั้งคนนอกที่เข้ามาหาคนในพวกแม่ค้าที่มาติดต่อเสียงโครมครามเสียงด่าทอทำให้คนสนใจเพราะพ่อลูกไม่เคยมีเรื่องกระทบกระเทือนกันอย่างร้ายแรงขนาดนี้เลย พวกข้างล่างเริ่มถามเรื่องพวกข้างบนได้ยินชัดบ้างไม่ชัดบ้างแต่จับความได้ก็เล่าต่อต่างจึงทายกันไว้ว่าลงลูกสาวได้ชิงสุกก่อนห่ามกับเจ้ารบคนสิ้นไร้ไม้ตอกคนนั้นแล้วล่ะก็เรื่องที่นายหวนจะไม่เหมือนกินลังแตนเข้าไปทั้งลังเป็นไม่มี ลูกสาวกระโจนไม่พ้นธรณีประตูหล่อนตั้งใจเด็ดเดี่ยวว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายถ้าพ่อตีเป็นต้องเพ่นไปอยู่บ้านลบมันเสียเฉยๆเป็นไงเป็นกันมีผัวแล้วมันก็ต้องเป็นของผัวให้เป็นคนอื่นต่อให้เป็นเทวดาก็ไม่รับประทาน แต่หล่อนหนีไปไม่รอดพ่อกระชากผมจนหน้าหงายเสียหลักกลับเข้ามาในห้องนายหวนมีอารมณ์ร้ายตลอดเวลานับตั้งแต่เขาเห็นลูกสาวเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ที่เขาถือว่าอับอายขายขี้หน้ากระทั่งทราบเรื่องที่บีบหัวใจหนักขึ้น เขาสามารถทำทุกอย่างได้ตามอำนาจของโทสะแล้วเขาตบลูกสาวด้วยฝ่ามือก่อนที่มือขวาจิกหัวไว้มือซ้ายที่หนักพอดูนั้นหน้าของหล่อนก็สะบัดไปตามแรงตบแล้วพ่อก็ตบย้อนด้วยหลังมือหอมจันเอามือจับมือพ่อเพื่อดึงให้หลุดจากเส้นผมเพราะมันเกือบจะหลุดออกมาทั้งปอยอยู่แล้ว อีนี่สู้ พ่อร้องเหมือนจะตะโกนให้ได้ยินถึงนรกชั้นต่ำสุดเจ็บพ่อจ๋าเจ็บลูกสาวร้องอย่างน่าสงสารแต่พ่อไม่สงสารกลับยกเท้างอขึ้นถีบปังเอาเหนือท้องพร้อมปล่อยมือให้ร่างลูกสาวกระเด็นไปติดฝาพ่อตามเข้าไปอีกเหมือนกำลังต่อสู้กับศัตรูคู่พยาบาทคราวนี้ตบด้วยกำปั้นเสียงดังพัวใหญ่หอมจันหมุนคว้างเลือดไหลออกจากปากแดงฉานหญิงแก่คนหนึ่งทนทานต่อกันได้ยินเสียงเอะอะโครมครามบนบ้านไม่ได้ในว่าเป็นญาติห่างๆก็ถลันเข้ามา อะไรกันนายหวนเรื่องอะไรเตะต่อยตีลูกเลือดโชกอย่างนี้ เสียงผู้พูดเอะอะเป็นการถามไถ่และห้ามปรามในที่ดังไปยังเรียกว่า3บ้าน8บ้านก็เท่ากับเรียกใครต่อใครให้แห่กันมาเนืองแน่นที่ข้างล่าง หอมจันหมดอายเพราะรู้ว่าความอายไม่มีประโยชน์อะไรเสียแล้วคนยิ่งรู้ยิ่งดีรู้ว่าหล่อนมีผัวแล้วผัวของหล่อนคือลบ คนห้ามหรือถามเรื่องได้ยินเสียงนายหวนตอบว่า ลูกของข้าถ้าเลี้ยงให้ดีไม่ได้ตายเสียดีกว่าตายด้วยมือคนอื่นก็ไม่สะใจเท่าตายด้วยมือข้า หอมจันทร์ไม่ร้องเอะอะโวยวายเพราะพ่อของหล่อนโวยวายอยู่แล้วนิสัยหล่อนก็เงียบอยู่แล้วด้วยหล่อนจึงส่งเสียงคลางเมื่อถูกพ่อเตะตบต่อยอย่างบ้าคลั่งเพียงเบาๆคนห้ามทีแรกก็ยั้งใจไว้ว่าเพียงแต่จะห้ามแต่เมื่อเห็นว่าห้ามไม่อยู่ซ้ำยังเห็นการกระทำของนายหวนเป็นไปอย่างป่าเถื่อนซึ่งถ้าปล่อยไว้ในรูปนี้ลูกสาวไม่ตายก็คางเหลืองขนาดนอนหยอดข้าวหยอดน้ำกันอย่างแน่นอน กล่าวกันทั่วไปว่าคนรักนายหวนมีน้อยนักหนาแม้แต่เมียน้อยนายหวนเองถ้าไม่จำใจตอนเรียกเข้าไปบำเรอในมุ้งแล้วไม่มีใครอยากมองหน้าบางคราวอย่างรักหยอกเอาซึ่งหน้าด้วยการบีบลูกปิ๊บที่หน้าอกแทนที่เจ้าของอกจะค้อนควักด้วยอาการกระตุ้งกระติ้งหรือเกิดเสียวซ่านขึ้นมากับหน้าตาเหยเกเพราะความเจ็บระบมที่ถูกบีบยังไม่ปราณีปราศัยส่วนมากจึงไม่มีใครชอบยิ่งคนห่างๆยิ่งไม่ชอบมาก แต่หอมจันทร์นั้นเป็นที่รักของคนในบ้านทุกคนเว้นเสียแต่เมียคนใหม่ซึ่งความจริงก็ไม่ได้เกลียดหากแต่อยากได้หน้าคิดว่าได้สำออยเอาเรื่องไปบอกอย่างนั้นจะเป็นการดีแก่ตนครั้นได้เห็นผลแห่งการปากบอนของตัวเข้าก็น้ำตาตก เมื่อคนหนึ่งแหกปากร้องเอะอะอีกหลายคนก็แห่กันมาเสียงผู้คนเอ็ดอึงมากขึ้นนายหวนก็ยิ่งบ้าเลือดเมาโทสะหนักขึ้นคนสองคนขึ้นมาได้อีกหลายคนก็ขึ้นมาได้ในที่สุดก็แห่กันขึ้นมาต่างคนต่างได้เห็นพ่อทำร้ายลูกสาวกลิ้งไปกลิ้งมาเหมือนลูกขนุน ในที่สุดชายคนหนึ่งแสดงความกล้าหาญยังไม่กลัวว่านายหวนจะโกรธและทำตัวเคราะห์ร้ายขนาดไหนเขากระโดดเข้ากระชากไหล่นายหวนกลับมาพร้อมเงื้อกำปั้นขึ้นพลางคำราม โถ่ไอ้คนบ้าจันทานลูกเป็นผู้หญิงตัวเท่านี้มึงทำได้ลงคอประจานให้แหลกยับเยินไม่พอยังจะฆ่าสิคิดเหรอว่าคุกตารางเขาละเว้นคนฆ่าลูกเท่านี้มึงยังไม่อายคนอีกเหรอวะ ขณะที่นายหวนถูกด่ายังเจ็บแสบหอมจันทร์ตั้งตัวได้ก็รวบรวมกำลังพร้อมตัดสินใจไปตายเอาดาบหน้าพุ่งตัวพรวดออกจากห้องเพ่นผึ่งไปที่นอกชานเรือนจากนั้นก็ไม่คิดถึงบันไดอีกแล้วเพ่นโผนโจรละลิ้วลงข้างล่างจนกระโปรงถลกเห็นกางเกงในไนล่อนชนิดดีสีดำพอเท้าถึงพื้นก็ทรงตัวไว้ได้ไม่กลิ้งเป็นขนุนไปออกได้ก็วิ่งตื้อไปข้างหน้าจับมันจับมันเสียงนายหวนร้องตะโกนแต่คนข้างล่างร้องบอกกันว่าใครจะไปจับมันจับมันก็เท่ากับจับไปให้พ่อมันฆ่านะเว้ย เพราะเช่นนี้จึงไม่มีใครจับหอมจันทร์ก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรอื่นนอกจากคิดว่าลบคงต้องกลับไปบ้านพร้อมปู่หล่อนจะไปที่นั่นและอยู่ที่นั่นหรือไม่อย่างน้อยลบต้องพาหล่อนไปที่อื่นหลบหน้าพ่อเสียพักหนึ่งปัญหาอื่นหล่อนตัดขาดสิ้นเชิงหล่อนจะไม่กลับไปหาพ่อไม่กลับไปงานแต่งงานไม่กลับไปหาความสุขบนกองเงินกองทองจะขอตกทุกข์ได้ยากกับชายคนที่หล่อนรักไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ หล่อนพุ่งไปข้างหน้ายังไม่กลัวเกรงอะไรทั้งสิ้นหล่อนกล้าแม้กระทั่งฝ่าอาณาบริเวณที่ลือกันว่าจงอางอีกตัวหนึ่งกำลังครองถิ่นมันไล่คนทุกคนที่เข้ามาในย่านนั้นเพราะตามหาอีกตัวหนึ่งคือตัวที่ลบสังหารเสียกระทั่งเป็นเหตุให้หล่อนถลำตัวถลำใจให้รักกับลบไปจนสิ้นเชิงนั่นเองหล่อนพุ่งผ่านที่นั่นไปเหมือนลมไม่มีความกลัวอะไรเหลือติดอยู่เลยนอกจากความระลึกนึกถึงลบอัยรา คนเราน่ะให้มันเก่งแสนเก่งยังไงมันก็ต้องมีคราวเคราะห์เสียท่าเขาจนได้สักวันหนึ่ง นี่เป็นถ้อยคำของปู่ที่ไม่ได้เกลี้ยกล่อมในการต่อสู้คราวนี้ซึ่งนักเลงแบบแกถือว่าเสียท่าเขา ไอ้เราไม่ได้เสียท่านะปู่นึกดีๆไอ้หงิกเถียงแบบนี้แหละเขาเรียกเสียท่านักเลงไม่ว่าอยู่ท่าไหนลองรู้ตัวว่าจะมีคนดีคอยเล่นงานมันต้องอยู่ในสภาพเตรียมพร้อมเสมอเอะอะโครมครามอะไรต้องพร้อมและถ้ายิ่งเห็นท่าจะไม่ได้การต้องชิงลงมือก่อนพวกแรกต้องเป็นของเราถือว่าได้เปรียบข่มขวัญศัตรูเขาให้แล้วแต่นั่นมันเรื่องหอมจันทร์ นะแต่นั่นก็เป็นเรื่องที่พวกเอ็งมันฉายเดี่ยวเหมือนกันฉันไม่ได้คิดจะฉายเดี่ยวปู่ก็เพราะเอ็งไม่คิดเอ็งถึงได้เสียท่าไอ้พวกไม่คิดนะมันเสร็จมากี่ร้อยกี่พันไม่คิดแล้วไม่คิดว่าจะเจอตำรวจเจอเข้าเป็นฝูงไม่คิดว่าเจ้าทรัพย์จะตื่นเจอตีนเจ้าทรัพย์เข้าให้นับตีนไม่ถ้วนไม่คิดว่ามันจะสู้กลายเป็นหมูมีเขี้ยวเอวกิ่วแบบหมูป่าเข้าอะไรลงไม่คิดมันเกิดขึ้นเป็นต้องเข้าตาร้ายหนักทุกที ปู่สังเกตเห็นในหวนเขาหรือเปล่าเจ้าหงิกถามขึ้นลอยๆหางตากูคอยจับมันอยู่ปู่บอกจนเห็นมันกระชากลูกสาวอย่างไรพิกลตาฝรั่งนอนเอกเขนกหลับตาเฉยๆเปิดเปลือกตาพูดเบาๆ มึงคอยยังชั่วแล้วล่ะดีขึ้นแล้วปู่ตาฝรั่งบอกอาการยังปู่ว่าวันนี้ยังค่ำนี้อาการขัดยอกมันจะเล่นงานเองหนักขึ้นทุกทีพอตอนดึกสักหน่อยจะเริ่มระบมพรุ่งนี้ละมึงเอ๋ยกระแอมนิดเดียวเสียวไปทั้งตัวแต่ยากูนะรับรองมันจะทำให้เองกระแอมได้ดีกว่าธรรมดาแต่เรื่องเมื่อยเรื่องยอกต้องเป็นไปตามยถากรรมของมันก็เองไม่ได้โดนใครกระทืบนี่ว่าไปฟันดินเข้าหน่อยยังเงยหลังแทบไม่ขึ้น มีสองสามคนที่กลับมาที่กระท่อมริมนาของปู่ลุงคือลบเจ้าหงิกกับตาฝรั่งซึ่งไม่มีที่นอนพักผ่อนนอกนั้นลบทิ้งไว้ให้คอยเฝ้าความเคลื่อนไหวฝ่ายตรงกันข้ามต่อไปและนอกจากนั้นยังให้คอยควบคุมคนอื่นๆที่อาจเอาหูไปนาเอาตาไปไล่เสีย เสียงบริวารอีกผู้หนึ่งผู้มีนามว่าหมีร้องขึ้นมาข้างบน ไอ้ อะไรวะหมีหงิกร้องถามลงไป ผู้หญิงวิ่งขาอ่อนขาวจัว ไอ้หมีรายงานขึ้นมาฮะ เจ้าลบพลิกท่าจากท่าอีบัดอีลอยทันที เพราะคำว่าผู้หญิงเท่านั้นมึงทำท่าเหมือนจะหายสนิทและไอชิบหายไอ้เวรเอ้ยปู่ด่าเฮ้ยนั่นหอมจันนี่วิ่งผมกระจายมานู่นแล้วดูข้างหลังมีใครกวดมาอีกหรือเปล่า เปล่าปู่เสียงไอ้หมีร้องตอบขึ้นมางั้นเรื่องใหม่อีกแล้วไอ้ลบมึงละทีนี้เรื่องมึงโดดโดด ปู่พูดเหมือนหลับตาเห็นอะไรต่อมีอะไรสว่างโล ลบไต่บันไดลงไปข้างล่างหอมจันทร์ผวาเขากอดยังหมดแรงโผล่เขากอดคอได้ก็ฟุบหน้าลงตรงซอกคอเขาหอบจนตัวโยนสะอื้นเพราะเหนื่อยเสียใจและกลัวรวมกันเขาไม่ถามอะไรนอกจากปล่อยให้หล่อนหอบให้หายเหนื่อยเสียก่อนชั่วครู่ต่อมาก็ได้ยินเสียงปู่ด่าไอ้หงิกไอ้หงิกประเดี๋ยวพ่อเอาแข้งเชือดปากเสียนี่มึงจะเสือกลงไปทำไมถึงแม้มันไม่ได้หามหมูก็เถอะถ้าลึงเสือกยากรู้อะไรไม่เข้าเรื่อง ลบตบหลังหล่อนเบาๆหล่อนกอดเขาแน่นเหมือนกลัวชายคนรักจะหลุดหายไปในความฝันลมหายใจพลั่งพลูออกมาจนตัวโยนหล่อนสะอื้น 2-3 ครั้งมิช้าก็สามารถพูดได้บ้าง มีอะไรเกิดขึ้นหอมจันทร์ พ่อหล่อนเงยหน้าให้เขาเห็นรอยฟกช้ำและปากที่แตกเพราะฤทธิ์ที่ถูกทั้งตบทั้งต่อย นี่พ่อทำอย่างนี้เธอเหรอ พ่อจะให้ฉันแต่งงานกับสมุห์บัญชีสรรพากรที่อำเภอแล้วพอรู้ว่าฉันกับเธอได้เสียกันและฉันไม่ยอมเป็นอื่นผลก็คืออย่างนี้มันก็น่าโกรธเพราะเรามันจนฉันยังไม่มีหัวมีหางฉันบอกหอมจันทร์แล้วยังไงเล่านี่แปลว่าเธอไม่ยอมรับฉันไว้หอมจันทร์ฉันรู้ฉันทำอะไรกับเธอไว้เป็นไปไม่ได้หรอกที่ฉันจะไม่รับรู้ในการกระทำนั้นแต่ฉันยังคิดไม่ออกเราจะทำอย่างไรต่อไปฉันนึกอะไรไม่ออกเหมือนกันรู้แต่ว่าเมื่อโดนพ่อทำอย่างนี้เข้าฉันหันหน้าไปหาใครไม่ได้นอกจากวิ่งมาหาเธอที่นี่แล้วทุกอย่างก็แล้วแต่เธอถ้าเธอคิดว่าฉันเป็นเมียเธอแล้ว ความฝันที่ลอยคว้างอยู่กลางใจเขาเหมือนคนคิดสร้างวิมานในอากาศดับวูบในฉับพลันทันทีหูเขาอื้ออึงไปด้วยถ้อยคำอันน่าสงสารของหอมจันทร์ที่ว่าฉันเป็นเมียเธอแล้วพลันหัวใจเขาก็มีความอบอุ่นแทรกขึ้นอย่างประหลาดเพราะคำว่าฉันเป็นเมียเธอแล้วจริงสิเขาร่ำร้องอยู่ในใจเรามันคนมีเมียแล้วนี่หว่าก็หอมจันทร์นี่ยังไงเล่าหอมจันทร์ผู้ซึ่งเขาเป็นประกันได้ว่าบริสุทธิ์ 100% ส่วนต่างๆในร่างกายของหล่อนไม่มีชายใดล่วงล้ำก้ำเกินและหล่อนก็ไม่ใช่ผู้หญิงสัปดนด้วย เขายังจำสภาพเสียวสะดุ้งของหล่อนทุกระยะที่มือเขาป้ายเปะปะไปทั่วทุกแห่งหนเขานึกถึงอาการเจ็บปวดรวดร้าวแทบขาดใจซึ่งหล่อนแสดงออกมาผ่านสีหน้าผ่านความอดทนถึงขนาดหล่อนยังคลางสิ่งเหล่านี้เขาไม่เคยเห็นจากน่วมแต่เห็นจากบัวหวานครั้งแรกกระนั้นยังไม่รุนแรงเหมือนอาการหอมจันทร์ซึ่งอาจมีส่วนต่างๆไม่ถึงขนาดและอาการเช่นนี้ครั้งหลังก็ยังคงมีอยู่แม้ไม่มากนัก หอมจันทร์ของเขาไม่ใช่ผู้หญิงขี้ริ้วไม่ใช่ผู้หญิงที่สักแต่ว่าเมื่อแบะท่าก็มาฉลองศรัทธาไปตามความต้องการแล้วจากกันไปต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปแบบน่วมหอมจันทร์มีความน่าประทับใจเพราะบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่มีข้อฉงนเหลือไว้ความจองหองแต่ครั้งแรกกลับกลายเป็นของดีที่ทำให้เขาคิดว่ากิริยาเช่นนั้นเป็นเกราะกำบังไม่ให้ใครมาเกาะแกะหล่อนเล่นง่ายๆพอสิ้นความจองหองหล่อนก็เหลือแต่ความน่ารักช่างพูดชะอ้อนอซอให้สิ้นกังวลช่างปรนนิบัติสอนสั่งให้ทำอย่างไรไม่ค่อยจะยากนัก เขามีเมียแล้วเขามีเมียแล้วเป็นลูกสาวบ้านกระสัง คนอย่างเขามันก็ควรจะแค่นี้นี่แหละเพราะแค่นี้ก็วิเศษอยู่แล้วได้เมียสวยไม่น้อยหน้าใครมีการศึกษาดีเป็นลูกคนดีแต่ช่างหัวพ่อของหล่อนเพราะคนอย่างนายลบอัยราปู่บอกว่าต้องอยู่ได้ด้วยขาทั้งสองกำลังทั้งสองแขนไม่เกาะใครกิน เขาจะต้องภาคภูมิใจที่เมียของเขาบอกว่าอยู่กับรบยากจนยังไงก็ได้ขอให้เป็นเมียรบความลำบากยากแค้นรังแกเราไม่ได้ ทั้งสองขึ้นมาหาปู่ เล่าเรื่องให้ฟังยังไม่ทันสิ้นความปู่ก็ว่า ปู่ว่าแล้วปู่ทายไม่ผิดเหมือนกันเรื่องมันต้องลงเอยแบบนี้ไอ้นายลุงมันจะมีปัญญาอะไร มีปัญญาที่ไหนไปขอนางสาวหอมจันทร์มาเป็นเมียไอ้นายลบเนี่ยไม่มีท่าสักนิดเดียวแต่ไอ้เรื่องยุให้หลานพาผู้หญิงหนีนี่ปู่ไม่ทำนะแต่ห้ามไม่ให้ชิงสุกก่อนห้ามมันห้ามไม่ได้เพราะตอนนั้นฟ้าผ่ามันยังไม่ได้ยินหรือสะดุ้งเลยแล้วเมื่อเรื่องมันแดงหอมจันทร์เองก็หนีมาหารบปู่ว่ามีทางเดียวเท่านั้นคือปู่ไปหาพ่อเองหนูกลัวจะมีเรื่องมันก็ดีกว่าเอาลูกสาวเขามาไว้ที่บ้านหรือที่อื่นแล้วทำไม่รู้ไม่ชี้เสียอย่างนี้หนักข้อยิ่งกว่าไปหาเขาเราจะพูดกันว่าเมื่อเรื่องมันเป็นถึงขนาดนี้แล้วใครต่อใครรู้กันหมดแล้วคือคนที่บ้านเขานั่นแหละจะปกปิดไว้จะไหวเหรอเมื่อเด็กมันไม่รักกันแต่งงานกันวันข้างหน้าผู้ชายจับความจริงได้เขาก็ด่าเปิงเอาผู้ใหญ่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนไม่ทราบได้ ความคิดของปู่ย่อมดีเสมอ แต่ฝรั่งบอกเพื่อนรุ่นหนุ่มของแก เพราะเราไม่มีอะไรจะทำให้ดีกว่านี้แล้วมันไม่ใช่วัตถุเอาเข้ามาแล้วเอาไปคืนเขาปู่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองก็อีกอย่างแต่นี่มันเป็นเรื่องความบริสุทธิ์ผุดพองของมันก็ไม่ยอมคืนไม่รับคืนจะมีก็แต่เอาลูกไปให้เท่านั้นแต่ไอ้หวนมันไม่ใช่คนใจร้ายอะไรหนักหนานี่นะท่าทางจะยิงปากพูดจาไม่เข้าหูคนแต่มันก็ไม่ใช่มันก็มีเพียงเท่านั้นแหละหน้าเลือดคิดดอกเบี้ยแพงไปหน่อยแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลวกว่านี้เลย หลานชายกับหลานสะใภ้มองหน้ากันปู่พูดเหมือนปู่เป็นหนุ่มเข้าใจชีวิตเด็กหนุ่มเด็กสาวดีปู่ไม่เหมือนคนแก่ๆที่เข้าข้างตัวเองถือความคิดตัวเองเป็นวิเศษเอาอารมณ์เป็นใหญ่เอาสีข้างเข้าถู ปู่นั้นมีความคิดเข้าข้างตัวเองก็จริงแต่เป็นความคิดที่ถูกต้องเป็นความเห็นที่ดีงามอย่างเรื่องนี้เป็นต้นคืนนี้อยู่ที่นี่ไปก่อนและคนเราต้องระวังตัวให้มากใครจะว่าขลาดช่างหัวมันความขลาดดีกว่าความกล้าหาญในบางคราวเราไม่ใช่ขลาดอย่างกระต่ายแต่เป็นความขลาดที่คิดจะสู้และอาจมีเรื่องไม่ดีคืนนี้นั่นแปลว่ารอให้นายหวนบรรเทาโทสะเสียก่อนแล้วค่อยพูดจากันจะเอาอย่างไรได้ทั้งนั้นเว้นเสียแต่ว่าอย่าพลากจากกันในเมื่อเด็กยังไม่ยอมจากกันเสียแล้วเลย